จะก้าวไปข้างหน้าถึงจะไม่สะดุด มันต้องเริ่มจากความคิดก่อนนะ เพราะว่า ถ้าชุดความคิดเราไม่ได้ ความรู้สึกเราก็จะไม่ได้ การกระทำเราก็จะไม่ได้ นะ มันมีคนทำนะ แต่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะประสบความสำเร็จ ถ้าไม่ได้เปลี่ยนทัศนคติหรือว่าเปลี่ยนวิธีคิด เข้าใจใช่ไหมครับ นะ ถ้าเราไม่เรียนรู้ ที่จะมีวิธีคิดที่ถูกต้องสำหรับการทำธุรกิจ นะต่อให้เราขยัน ก็ไม่ได้แปลว่าเราจะเติบโตอยู่ในอุตสาหกรรมนี้ โอเคไหมครับ ทีนี้ ก่อนอื่น นะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ ธุรกิจกัน นะ ก่อนอื่นเราจะต้องมี mindset ที่ถูกต้องก่อน นะมี mindset ที่ถูกต้องก่อน ทุกคนต้องเข้าใจก่อนวันนี้ที่ทุกคนเข้ามาในดอกลิศเนี่ย คุณเข้ามาทำธุรกิจ เข้าใจคำว่าธุรกิจไหม ดอกลิศ คือธุรกิจ และถ้าคุณไม่เข้าใจคำว่าธุรกิจ ผมจะขยายให้ฟัง งานคืออะไร งานคือมีเจ้านาย โอเค สมมติถ้าเราไปทำงานเนี่ยเราจะมีเจ้านาย และเจ้านายเนี่ยมีหน้าที่ สั่งงานเราแล้วก็จ่ายเงินให้กับเรา แล้วเราก็ทำงานตามคำสั่ง โอเค แต่ในโลกธุรกิจ ใน Dropdrip เนี่ย ไม่มีเจ้านาย เข้าใจใช่ไหม ไม่มีเจ้านาย Droprich ไม่มีเจ้านาย ไม่มีนาฬิกาลงเวลาไม่มีนาฬิกา บอกเวลา ว่าจะต้องทำตอนไหนจะต้องเลิกตอนไหน โอเค เพราะฉะนั้น ใน Droprich นะ คุณจะต้องเป็นคนหนึ่งที่บังคับตัวเอง ได้ เพราะว่าถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่บังคับตัวเองไม่ได้ การทำธุรกิจมันจะยากละ อ่ะผมจะถามง่ายๆคุณทำงานประจำเนี่ย ตั้งแต่8 โมงจนถึง5 โมงเย็น คำถามคือคุณอยากทำไหม อ่ะผมถาม คุณอยากทำงานจริงๆหรือเปล่า ถ้ามันไม่มีนาฬิกาลงเวลาคุณไปทำงานกี่โมง คุณมั่นใจหรือเปล่าว่าคุณจะตื่นตี 5แล้วไป8 โมง แล้วมั่นใจหรือเปล่าว่าจะเลิก5 โมง ฮะ คุณไม่ได้อยากทำงานแล้วคุณแม่งก็อยากกลับเร็วถูกปะ แต่ทำไมคุณถึงยอมตื่นเช้า ทำไมคุณถึงยอมตื่นเช้า เพราะว่าถ้าเขาบอกว่าถ้าคุณเข้างานไม่ตรงคุณจะไล่มึงออก ถูกไหม และถ้ามาสายไม่จ่ายเบี้ยเลี้ยง และถ้าขาดบ่อยคุณไม่จ่ายโบนัส นั่นคือสิ่งที่คุณไปตกลงกับเจ้านาย ถูกหรือเปล่า เพราะฉะนั้น คุณเนี่ยไม่ได้อยากทำงานประจำหรอกแต่แม่งมีกฎ มันมีกฎมาบังคับคุณ ทีนี้รู้อย่างว่าเวลาคนทั่วไปมาทำธุรกิจ เขาจะไม่ค่อยสำเร็จเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เพราะว่ามันไม่มีกฎ เข้าใจคำว่ามันไม่มีกฎไหม ถ้าเราเป็นลูกจ้าง เราจะโดนใช้งานแบบโอ้โหหามรุ่งหามค่ำคุณจะถูกบังคับสมมติถ้าคุณเป็นเซลล์นะคุณจะถูกบังคับให้ทำยอดแล้วให้โทรหาลูกค้าต่อให้คุณถ้าคุณไม่โทรเขาจะไล่คุณออก ถูกปะ แต่ในโลกธุรกิจ วันนี้ คุณไม่โทรหาลูกค้าเนี่ย ไม่มีใครไล่คุณออกนะ ถูกไหม วันนี้ไม่ทำการตลาดวันนี้ไม่โพสต์วันนี้ไม่โทรหาลูกค้าไม่มีใครไล่คุณออก ใช่หรือเปล่า ไม่มีใครไล่คุณออกนะ แต่ถ้าเป็นงานประจำเนี่ย แม่งไล่คุณออกแน่นอน เพราะฉะนั้น คนที่ ไม่สามารถบังคับตัวเอง ได้ ยากเลยนะในการทำธุรกิจ ถูกไหม พรุ่งนี้เนี่ยสตาร์ทกี่โมงก็ไม่รู้จะโทรหาลูกค้าตอนไหนแม่งก็ยังไม่รู้เลยถูกปะ ไม่ คุณได้เลย อย่างเช่น ไปทำงาน เขาให้คุณทำงานเลยไหมตอนแรกสมมติคุณไปสมัครงานสักบริษัทเขาให้คุณทำเลยไหมไม่นะ เขาให้คุณไปฝึกอบรมก่อนนะถูกปะ แล้วเขาจะบอกคุณว่าคุณเนี่ย จะผ่านโปรหรือไม่ผ่านโปรว่าคู่ควรกับบริษัทเขาหรือเปล่า คุณไม่ผ่านโปรเขาก็ไม่ให้คุณทำ คุณเรียนจบหลักสูตรอ่ะเขาก็อาจจะให้คุณทำก็ได้คุณผ่านโปร ถูกปะไม่เรียนก็ไม่ได้แต่ไม่ให้ทำงานแต่คุณต้องยอม แต่ในโลกธุรกิจอ่ะ ไม่มีใครมาบังคับคุณมันไม่มีใครมาบังคับคุณเรียนไว้ ถูกปะ คุณก็ทำตามอำเภอใจตัวเองแบบไม่มีกฎระเบียบ พอจะเข้าใจสิ่งที่ผมสื่อหรือเปล่า เพราะฉะนั้น ในโลกธุรกิจอันดับแรกเลย คุณจะต้อง ทำในสิ่ง ที่ต้องทำ เข้าใจไหม ต่อให้คุณไม่ได้อยากทำก็เถอะ แต่คุณต้องทำ เข้าใจไหมเพราะว่าถ้าคุณจะทำตามอารมณ์คุณน่ะ แม่งไม่ได้ทำ เข้าใจว่ามันไม่ได้ทำไหม คุณวันนี้คุณจะอารมณ์ดีคุณทำคุณอารมณ์ไม่ดี คุณไม่ทำ แต่ถ้าเป็นงานประจำนี่เขาไล่คุณออกเลยนะ จะมาทำตามอารมณ์ตัวเอง ถูกไหม เพราะฉะนั้น วันที่มาทำ Droprich เนี่ยในโลกธุรกิจเนี่ย คุณจะต้องรู้กฎข้อนี้ก่อน หนึ่งแหละมันไม่มีใครมาบังคับคุณเรียนได้ แต่คุณจะต้องบังคับตัวเองเรียนเพราะว่าอะไร เพราะว่าคุณไม่สามารถที่จะทำธุรกิจได้ถ้าคุณไม่เรียน อันนี้คุณจะต้องบังคับตัวเองให้ได้ โอเค หนึ่งเรียนหรืออบรมสองคุณจะต้องบังคับตัวเอง ที่จะ ทำการตลาด ทำการตลาดคุณอาจจะต้องทำคลิปมั้ง ไลฟ์สดมั้งหรืออะไรก็แล้วแต่คุณจะต้องบังคับตัวเองต่อให้คุณจะป่วยคุณจะเหนื่อยหรือคุณไม่มีเวลาคุณก็ต้องบังคับตัวเองเพราะอะไร เพราะว่ามันคือธุรกิจเราเพราะว่าถ้าคุณไม่บังคับ ก็คือพังไง ใครจะไปบังคับผมนี่น่าจะไปบังคับคุณ ซึ่งไม่มีใครบังคับคุณแน่ๆ โอเค บังคับตัวเองเรียน บังคับตัวเองทำการตลาดบังคับตัวเองโทรหาลูกค้า บังคับตัวเองทำโทรหาทีมงาน ถ้าคุณไม่มีกฎ บอกเลยสเปะสปะแน่นอน ใช่หรือเปล่า โอเค นะเพราะฉะนั้น เรื่องเล็กๆง่ายๆแค่นี้ คุณทำได้หรือเปล่า คุณไม่ได้อยากเป็นลูกจ้างไม่ใช่หรอ ลูกจ้างมีคนบังคับ เจ้าของธุรกิจต้องบังคับตัวเอง เข้าใจไหม มันไม่มีใครหรอก แม่งอยากอารมณ์ดีทุกวัน ถูกไหม ถูกไหม เราไปทำงานประจำแม่งเราไม่ได้มีอารมณ์ทุกวันหรอก บางทีเดี๋ยวเหงาเดี๋ยวซอยเดี๋ยวปัญหาเยอะแยะมากมายแต่แม่งก็ต้องปั้นหน้ายิ้มไป เพราะฉะนั้น คุณต้องทำธุรกิจเหมือนกับที่คุณทำงานประจำให้กับผู้อื่นบังคับตัวเองให้ได้ คุณให้คนอื่นมาบังคับคุณ8 ชั่วโมงและให้คุณ300ถูกไหม แต่ทำธุรกิจดอกดิแม่งบางทีไลฟ์แค่2 ครั้ง3 ครั้งรวยตายห่า คือแบบ ธุรกิจตัวเองเลือกเอา เพราะว่าคุณ คือ ใหญ่สุดในบริษัทคุณใน ID คุณอ่ะคุณใหญ่สุด คุณจะทำอาทิตย์ละครั้งก็ได้ก็มันก็มีใครว่าไอ้ใครด่าคุณอยู่แล้วเพราะว่าคุณใหญ่สุด ในธุรกิจคุณ ถูกปะ คุณใหญ่สุดในธุรกิจคุณนะ โอเค ทีนี้ พอคุณมีวินัยคุณสามารถบังคับตัวเองได้ มันต้องบังคับตัวเองก่อนนะ ต่อไป เราจะต้องมาเรียนรู้ ชุดความคิด ชุดความคิด ของการทำธุรกิจ โอเค งานประจำ คนที่ให้เงินเราคือเจ้านายคือต้องฟังแม่ง เอาง่ายๆ ใครให้เงินเราเราต้องฟังคนนั้น จดลงไปในกระดาษ เราทำงานประจำ เราต้องฟังเจ้านายเพราะว่าอะไรแม่งให้เงินเรา ถูกไหม ถ้าไม่ฟังมันทำไงมันก็ไล่ออกเลย ถูกไหม แล้วบอกเขาบอกเราเจ้านายบอกเราอีกอย่างหนึ่งเราทำอีกอย่างหนึ่ง มันก็ไม่เก็บเราไว้หรอก ใช่หรือเปล่า อยากได้ตังค์ ก็ต้องฟังคนนั้น ทำงานประจำก็ฟังเจ้านายก็ได้ตังค์ ทำธุรกิจคุณต้องฟังอะไรฟังลูกค้า ฟังผู้มุ่งหวัง มันเป็นคำพูดที่เข้าใจง่ายๆแต่ทำยาก ฟัง ผมไม่ได้บอกว่าพูดเก่ง ถูกไหม ผมไม่ได้บอกว่าพูดเก่ง แต่ผมบอกว่าฟัง เข้าใจความหมายปะ งานประจำฟังเจ้านายส่วนในทำธุรกิจเราต้องฟังลูกค้าหรือฟังผู้มุ่งหวัง คนที่ไม่ฟัง คุณจะไม่ได้ตังค์จากเขา โอเค จำไว้นะ เราไม่ฟังเจ้านายเราก็ไม่ได้ตังค์จากเจ้านายวันนี้เรามาทำธุรกิจเนี่ย เราต้องฟัง คนใหม่ ฟังลูกค้าหรือว่าฟังผู้มุ่งหวัง เราต้องฟังว่าเขาต้องการอะไร ไม่ใช่เราจะขายอะไร ฟังว่ายูต้องการอะไร โอเค นะ ทีนี้ วันนี้ เราเข้ามาทำธุรกิจ ถ้าในหัวเรา นะ มีแต่เรื่องของตัวเอง ฟังนะถ้าในหัวเรามีแต่เรื่องของตัวเอง เราจะล้มเหลวในการทำธุรกิจ คือเอาเป็นว่าเราจะไม่มีรายได้สักบาท ถ้าตอนนี้คุณยังไม่มีรายได้สักบาท หรือยังไม่ได้เติบโตไปข้างหน้าหรือยังไม่ไปไหน นั่นมันก็ สมเหตุสมผลและก็คู่ควรแล้ว เข้าใจปะ มันสมเหตุสมผลและก็คู่ควรแล้ว ไม่มีธุรกิจไหนที่มันไม่ work หรอก แต่ไอ้คนทำน่ะมันไม่ work เข้าใจปะ ตัวธุรกิจอ่ะ มันไม่ได้มีมันไม่ work ไอ้คนที่ทำธุรกิจนั่นแหละที่มันไม่ work เพราะว่าอะไร เพราะว่าไอ้ชุดความคิดของเขา ชุดความคิดของเขาความรู้สึกของเขาการกระทำของเขา ทำให้เขาเนี่ย ไม่ก่อให้เกิดรายได้ ธุรกิจ มันเป็นแค่เครื่องมือเฉยๆมันเป็นแค่ระบบ ส่วนคนที่ทำธุรกิจก็คือเรา ซึ่ง ถ้าเรามี mindset ที่ผิด ความรู้สึกเราก็จะผิด การกระทำเราก็จะผิด ผลลัพธ์เราก็จะไม่ได้ เพราะฉะนั้นจำไว้เลยว่า ตอนนี้ถ้าเราไม่ได้สักบาท เป็นเพราะว่าฝีมือเราล้วนๆเลย นะ มันผิดกฎธรรมชาติผิดหลักเกณฑ์เลยไม่ได้ตังค์ เข้าใจปะมันผิดหลัก เพราะฉะนั้น คนที่ไม่ก่อให้เกิดอะไรที่นี่คือคนที่ไม่เข้าใจ คือคนที่ไม่เข้าใจธุรกิจ ไม่เข้าใจโลกธุรกิจ คือเข้าใจว่าต้องเข้าใจว่าการทำงานประจำ กับการทำธุรกิจ เหมือนอยู่คนละโลก ใช้คนละภาษา แล้วก็ทำตรงกัน ข้ามกัน เข้าใจปะ งานประจำ เราไม่ต้องสนใจใคร เราทำเพื่อตัวเองทำเพื่อเงิน คุณทำเท่านี้คุณได้เท่านี้ นะ แต่ในโลกของธุรกิจ โอเคโลกของธุรกิจ เราทำเพื่อตัวเองไม่ได้ เข้าใจปะ เราทำเพื่อตัวเองไม่ได้ เราจะต้องทำเพื่อผู้อื่น วันนี้เดี๋ยวผมจะขยายให้ทุกท่านเข้าใจว่า ทำไมการทำธุรกิจ ถึงต้องทำเพื่อผู้อื่น ถ้าเราทำเพื่อตัวเอง เราจะไม่สำเร็จ